โอ้โห คันหักเลย โอ้โห น้ำกระจาย โอ้โห ใกล้ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับดูลายครับ ผมเลือกไซส้นที่มันมีหญ้านั่นแหละครับ ปัญหาป้ามันมาอาศัยอยู่ในริมๆสิครับ ริมหญ้า โอ้ยสิบรรยายกับโซนนี้ครับ ผมเลยใส่โซนนี้บ่ได้ยานบัดนั้น เออ <laughs> อ๋อตัวบักไงหนึ่งหุ่นปลาเค็งกับตัวน้อยหน่อย จะเอาปลากด น้ำแห้งเอ้ย ถ้าน้ำแห้งๆสีใส่บ่ได้โซนนี้ ต้องหาหมองน้ำนิ่งๆครับใส่ อืมประมาณนี้แหละ กำลังดีหมอกเต็มเลยครับเช้านี้ เริ่มหนาวแล้วเด้อบ้านเฮาเสียงหนักๆอยู่เลยล่ะ แต่เศร้าเลยเบา อือหือหมานหมานครับน้ำไหลแห้งอยู่ครับก็โอ้เต็มเต็มคำใส่งามครับบ่ได้ถุงมาอย่ามันโดดออกเบ็ดด้านบนสองหลังเสียหลังหนึ่งครับพาไปเบิ่งก่อนเป็นเบ็ดปลากดเห็นอยู่หลังเดียวหลังมังกิ่งใหม่นะเสียเลยเพราะว่าผมใส่ไปสองหลังเสียไว้นี่นี่โอ้โห ปลาสูตรครับ ได้มาหนึ่งกับปลากด แต้มที่สามสำหรับเสาร์นี้ครับ มีแต่ปลากดใส่ขนาดสองเดือน ปลากดตัวที่สองครับ ใส่เสมอกันเลย ปกติปลากดจะโตใหญ่ครับ อาจจะเป็นน้ำใหม่บ่ช่วงนี้ ปลาข้าว ปลาข้าวได้นั่น เห็นปะ ตุ่มแปะนั่นได้ยินบ่ ได้ยินแค่เสียงก็หูเลย
ดี
อืม นั่นแหละปลาขาวกิน ปลาขาวสวบ นี่อยู่นี่นี่
อืมเครือไม้ย่อยลง
ตุ่มแปะครับอยู่ปลายใหม่นี่ครับ แสดงว่าปลาขาวเริ่มขึ้นแล้วเราต้องหาเหยื่อมาใส่ละครับ มื้อนี้อากาศเย็นกว่าซุมื้อครับ เฮ้ย เคยเห็นบ่เนี่ย ครับ ถึกเจี้ยเสย บินมาเกี่ยวเอาจังใดวะนี่ โอ้ย มันบ่ มันบ่ได้ดอก มันบินมาเกี่ยวเด้อซื้อ เหมือนหมอโฉมมาด้วยความเร็วสูงนะครับ <laughs> เด็กแว้น จังใดล่ะ เอาไปปล่อยได้ฟังครับ ว่าสั่นบ่รอด ไว้นะหักไหม อืม บ่ตายดอกเพราะว่า รอให้มันแข็งแรงก่อนครับ ให้มันได้พักผ่อนมันก็จะกลับไปเอง เอาจนได้ครับเสือกตึงๆมันสีมีรุ่น โอ้โห น้ำกระจายโอ้โหใกล้ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับดูลายครับโอ้โห มือนั้นผมเห็นนะครับนอนอยู่นี่ในริมฟังอ่ะโอ้โห จังสี่เลยหู โอ้ยส้นหัวส้นหัวเลื่อยเนาะ ตัวใหญ่แห้งครับใหญ่แห้ง โอ้โห ตัวนี้ครับ มีสามโลขึ้นครับ ใหญ่ๆแล้วครับ จุดที่ผมใส่นี่ก็คือเป็นจุดที่เฮาเคยเฮาเคยเห็นโตแล้วครับนี่ นอนอยู่นี่ครับตอนน้ำไหลๆจังหน่อยช่วงที่น้ำขึ้นแห้งๆ คิดว่าเป็นถิ่นของป่า สองแต้มแล้วครับมัดไปก่อนครับมันๆ หลังนี้ครับ หลังนี้จะเป็นสาย สองจุดห้า มิลลิเมตรครับตัวนี้เป็นเส้นสี่ร้อย บอกง่ายคือว่าเส้นนี้สองร้อยห้าสิบอันนี้สี่ร้อยครับ ซึ่งจากการทดสอบเบิงเอาอยู่ถือว่าผ่านครับ นี่ครับห้อยการ์ดกันยังโอเคอยู่ ถ้าเราใส่เส้นสี่ร้อยครับมันจะมีความแข็งครับ เรื่องของ อ่าเรื่องของป้านี่บรุษแน่ๆครับ แต่ว่าที่ข้อเสียคือมันจะแข็งเลยในปลาดุกเฮาลอยน้ำยาก ถ้ามาใส่ สองจุดห้า มิลลิเมตรหรือว่าสองร้อยห้าสิบเนี่ย มันจะดีกว่ากันครับ มันจะนิ่มกว่า แต่เบ็ดเฮาต้องเป็นเก่าโอไว้ เต็มเต็มคำเลยครับไปลุ้นกันต่อครับมันๆโอ้ยดีใจแห้งสองแต้มแล้ว มาตรฐานครับมาตรฐานครับ ใหญ่ๆเลย ลุ้นกันต่อยังเหลืออีกหลายหลังครับ โอ้โห ขั้นหักเลย อยู่บนอ้อนี่เนาะ โอ้ยกายเอ้ย บ่อยู่อยู่แล้วครับ หืม อู้สัตว์ผีบุญ งามบุญเลยบ่อยู่ โอ้ถึงงามเลยถึกกัดตัวนี้ แต่บ่อยู่หึค่ายบุ ถึกสวบ ปลาขาวบ่ เป็นหอยกัดแต่บ่ปานใดอย่าเป็นปลาโด ผมขยับจากข้างนอกมาใส่ทางในดักหลังหนึ่งครับ ผมขยับจากด้านนอกมาใส่ด้านในหลังหนึ่งครับ นี่ เพราะว่าด้านหน้าเฮาไม้หักเลย คิดว่าป้าน่าจะอยู่ข้างในครับ เห็นยังบ่ครับไม่ต่อใหม่ครับแป้นเลยครับ มีแต่แป้นล่ามเต็มเลยครับ หลังนี้มัดไม้ครับ หลังจากที่ป้ายหักไปแล้วก็ใส่ไม้เบิ้ง ป้ายใหม่เอาอยู่ฝั่งผลครับ กับสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับ ผลงานของเรากับสองตัวงามๆครับ กับอีกหนึ่งตัวที่หัก <laughs> เบ็ดหักเลยครับขั้นบักใหญ่หนึ่งหักเลย ซึ่งตอนนี้เราก็แก้แก้ไขเรา ครับ อย่างเงี้ย ตัวนี้ประมาณสามโลครับ อีกตัวหนึ่งนี่ครับโคตรออกแล้ว ตัวนี้อยู่ประมาณ สองโลนะครับใส่สองโลสามโลกับสองโลครับถึงอยู่กับสองโลพอดีเพราะปลาค่อนข้างจะอ้วนครับแล้วก็มีปลากดแล้วก็ปลาสูตร ตามลำดับครับ สำหรับคลิปนี้กันแม่นมากครับอย่าลืมซอยกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามช่องอะลางสะออนผมเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานน้ำแน่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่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  หาโลกันยังดีอยู่ครับกับป้าหน่อยๆไว้ตบไปแกล้งครับเอาละกลับบ้าน